10 ปีลำ20 ปีลำบ่เห็นกวงมายามมัง พระบ่เข้าขึ้นเล่าเห็นเจ้าเดือเทเดียว สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมมาริมโขงครับมื้อนี้ริมโขงนครพนม มาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งหยังดอกมาเบิ่งไม้ไผ่ <laughs> เพิ่น ไม้ไผ่มากองครับนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ด เรือไฟครับ มากำงานเรือไฟเริ่มขึ้นแล้วครับนี่ ออกพรรษาไปแล้วครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่นกำลังขนมา บ้านนั่นบ้านนี้อำเภอนั่นอำเภอนี้ตำบลนั่นตำบลนี้ คุยกับเพิ่นบ่จะข้าวบ่ผมพาคุยนำเพิ่นเนาะ เฮืออีหยังมาแซ่ครับรับใหญ่ๆนี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดทุนนะครับนี่ อ๋อไม้ไผ่ครับไม้ไผ่ สินค้าชนิดหนึงได้ไม้ไผ่นี่ ส่งออกต่างประเทศไปได้ไม้ไผ่ <laughs> เอา มาคุยกับเพิ่นเบิ่งจะข้าว ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตแน่ อยู่ไสบ่
ผมอยู่อันนี้ในเมืองนะครับ
ในเมืองบ่
ก็
อันนี้เฮือในเมืองบ่
คือเมืองของผมเนี่ย
อำเภอเมือง
รู้นะครับศิลปินเพิ่นอยู่เด้อเสื้อได้ไล่พุ่นน่ะ
โอ้บ่ได้เอาศิลปินครับ
บ่
ครับผมกับศิลปินคือกัน <laughs> ศิลปินเดียวมาผู้เดียว เอาคุยกับเพิ่นก็ได้ดอกเนาะเพิ่นคือสิบ่เป็นหยังดอก อำเภอเมืองนี่ ปีนั้นผมก็บ่ได้เบิ่งดอกผู้ใดได้แชมป์ผมก็บ่ฮู้ได้เป็นหยังก็ได้ รู้จักบ่พอผู้ใดได้แชมป์ปีนั้น
ใครวะ
บ้านใดคือ
จำบ่ได้ละ คนสวรรค์บ่
โพนสวรรค์บ่
คนสวรรค์
โอ้คนใหญ่ในโพนสวรรค์เนาะ แม่นบ่
แม่น
มีแชมป์แล้วต้องมีผู้ท้าชิงนี่เนาะเขาท้าชิงบ่
อืมบ่ก็
<laughs> มันต้องคนในแชมป์มันต้องมีท้าชิงเลยนะบ่
มันก็บ่ฮู้ลายขนาดใดเนาะ เขาก็ซุ่มเลยลาย
เออ
นั่น
เพราะว่าไฟใหม่ไฟใหม่ไฟใหม่
ไฟใหม่
ป้าป้าเนี่ย
โอ้ป้าป้า
บ่
เออป้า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  ปีกายนี่เหรอเออป้าป้า
ป้าป้า ไก่นี้
โอ้ให้ผมเห็นมาเห็นตอนนั่งไห้จองอยู่เราก็ได้แล้ว นั่นเนาะโอ้เป็นหยังคือไห้เนาะแล้วลงมาคุยกับเราเบิ่ง แล้วเราว่าไฟใหม่เราว่าเฮ็ดมาอย่างนี้เพิ่นได้ไปใส่ไฟใหม่นะมา โอ้ตายแล้วบัดนี้
หัวบ่ได้ออกเลยนะจัว
เออ ถามเหตุแล้วเป็นหยังคือใหม่แล้วว่าตะเกียงบ่แล้วว่า
เนี่ยมันถี่โพด ลนก้นกันแล้วทีนี้มันเลย
บ่ได้มี ทีมงานว่างตะเกียงบ่ รู้จังได๋
อันนี้บ่รู้ของเขาเลยครับ
บ่
บ่รู้ของเขา ก็มีศิลปินของเขาอยู่ครับ
ได้ถามเพิ่นเมื่อนั้นซุ่มสร้างเพิ่นอยู่น่ะเพิ่นนั่งไห้อยู่ ว่างตะเกียงคิด ลักษณะเราว่า
มัน ล้นก้นกับพื้นที่
มันล้นก้นเราว่าระว่างแนวนึงเพิ่นให้ว่างแนวนึงเพิ่นว่างเอาก็เลยระเบิดซ้ำแตกซ้ำใหม่ซ้ำนั่งไห้อยู่เราก็ได้ตัวที่ตวนเรา
บ่เออ
บ่ทันได้ ไปสู้ความงามเลย
ไปกับน้ำมัน
รู้สึกว่าเราจอดอยู่พุ่นนี่เนาะ กงภาษาพุ่นนี่เนาะแม่นบ่
อยู่ข้างกันเลย
ทางแต่เฮานี่เนาะ
องศา
ไปโอ้ข่อยมาก็ ต่างจังหวัด เห็นแล้วขี่รถกามาแล้วนั่งไห้พักคนที่นั่งไห้เนาะ เป็นแต่เหลือเป็นแต่เหลือใจเลยเนาะ
ครับ
โอ้ยเฮ็ด
แรมเดือนเนาะ เป็นเดือนแล้ว
ตายตายตาย ปีนี้เราสิมาบ่ปีนี้
เก่าแล้วครับ
เนาะโครงการเขาเนาะ เขาตั้งละหมู่บ้านแต่ละอำเภอ ปีนี้ เฮานี่เฮ็ดจังได๋เฮานี่เฮาเฮ็ดตัวน้อยเฮ็ดตัวใหญ่ครับนี่
ทั้งสองเลย
โอ้ อันนี้โซ่เนาะอันนี้เนาะ
เรือไฟอย่างวะ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
แบบใหม่บ่เดี๋ยวเฮ็ดจังได๋
แข่งครับ
มาใหม่เรื่อยๆเนาะ
เป็นไฟฟ้าครับ
บ่ได้ใส่ตะเกียงแล้วบ่บัดนี้
โอ้อันนี้โชว์
อันนี้โชว์ชื่อครับ
เอาโซ่นี่เฮาใส่เกี่ยวกับแบตบ่
มันก็ต้องใช้แหละครับไฟฟ้าต้องมีแบต
เนาะ โอ้
เป็นลายเป็นหยังมากกัน
เพียงแต่บ่ได้ใช้ตะเกียงใช้เป็นไฟฟ้าแต่ น้ำจริงประกวด
เอา คอยไปถามเจ้าแน่ แต่ว่าความแตกต่างระหว่างไฟฟ้ากับ ตะเกียงเนี่ยอันใดดี
ถ้าถามก็
เฮาใส่
มันก็ต้องดั้งเดิมเลยครับ เพราะว่า อนุรักษ์ประเพณีตั้งแต่โบราณมาก็ต้องเป็นตะเกียงนะ
ตะเกียงเนาะ
ครับแต่เพียงแต่ว่ามันโชว์ แปลกใหม่เบิ่งว่ามันสิเป็นรูปแบบใดครับ
เอามาประยุกต์ใส่เบิ่ง
แม่นครับ
ว่ามันสิเป็นลักษณะใดมันจะทดแทนสิ่งนั้นได้บ่อันบ่
ให้ทดแทนได้มันกับทดแทนบ่ได้คืออันแบบ original ดั้งเดิมเลยครับ
<laughs> original
แม่นครับ
โอ้คำใหม่เนาะ original รสชาติดั้งเดิม แม่นได้ดั้งเดิมแต่เก่าตะกี้เฮามีตะเกียงกับตะกระบองเนาะ
แม่นครับพ่อแต่แม่มาพุ่นแหละครับ
มันก็บ่เห็นไปหยังเลยแหละเนาะ มันไม่เฮ็ดผิดสูตรซะเฮ็ดผิดล็อกซะ
มันก็ลองเบิ่ง แต่ก็ยังอนุรักษ์ของดั้งเดิมไว้ครับ
คือน้อยลูกหลานสิบ่เห็น
แม่นครับยิ่งใหญ่กว่าเก่าบ่หรือว่าจะจังใดนะ สมกับเป็นเรือไฟโลก
ดังนี่เฮาดัง
ครับดังแล้วจุดพลุก็ดัง
พูดเลยว่า
ทั้งเรือไฟทั้งพลุด้วยครับ พลุกันยิ่งใหญ่
นี่ครับ เพิ่นยังคงไว้สืบสานวัฒนธรรมไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ผมถามมึงคือนั่นคืออยู่ในคลิปนี่ล่ะว่าใส่ไฟฟ้ากับใส่ตะเกียงใส่แบบจุดอันใดมัน สวยงามกว่ากัน แม่นไฟฟ้าอาจสิได้ดังใจ ไฟฟ้าหมายถึงแบตเตอรี่อาจจะเฮ็ดรูปร่างอันนั้นอันนี้ได้ดังใจ แต่ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับดั้งเดิม
ใช้ไฟฟ้ามันก็โหลดมันก็ติดโหลด
สู้ตะเกียงบ่ได้ เขาต้องใส่ตะเกียง
ดั้งเดิมอนุรักษ์ไว้
ดั้งเดิมอนุรักษ์ไว้เลยครับให้ลูกให้หลานเห็นไว้ บ่แม่นว่า คือบ่เฮ็ดอันใหม่มันบ่แม่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดอันใหม่อยากได้อยู่อันใหม่ก็ได้แต่ว่ามันบ่แม่น วัฒนธรรมประเพณีสืบสานของเก่าแก่ของเพิ่น มันต้องคงไว้ถึงเก่าแก่ ต้องใส่ตะเกียงนะครับตะเกียง
มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยครับจังหวัดอื่นนี่คือ
นี่
บ่มีนครพนมเลยครับ ไหลรถไฟนครพนมเท่านั้น
นี่ครับเพิ่นเว้านะครับผู้ใดเบิ่งคลิปเห็นคลิปผมแล้ว
อันนั้นไปโชว์อันเอเปกนะ
อันนั้นเอฟเฟกต์เพิ่นเนาะ
บอกไปโชว์พวกอันประชุมอย่างวะเอเปก
เอเปก
นะครับ
ประชุมเอเปกเพิ่นเลยเอาไปโชว์
ครับ ไปมาแล้วครับไปโชว์ผู้นำประเทศ
นี่แหละครับผม วัฒนธรรมทางสายน้ำครับ เขาจะเมื่อใดเขาจังสิมีการแข่งกัน
7 ตุลาครับ วันที่ 7 ตุลา
วันที่ 7 ตุลา
ครับถ้าจะมาก็ต้องมาแต่เช้า
บอกเขาเลยบอกเขาเลยบอกเขามาก่อน
มาก่อนครับ
จักเช็คมือ ห้ามพักพี่
รู้ว่าโรงแรมมันเต็มหมดแล้วนะตอนนี้น่าจะโรงแรมเต็มหมดแล้วแหละ ก็ต้องถ้าจะมาบ้านใกล้ๆก็ต้องมาแต่เช้าๆกว่า
ปไทย FC เขามาเนี่ยมาพักบ้านเจ้าเดี๋ยวบ่
โอ้ต้องไปถามผู้สาวหรือผู้ชายครับ
เขามาเหมือนแล้วเขาไม่ต้องวิ่งไม่ได้แล้ว ครับต้องมาก่อนต้องมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อจับจองที่นั่งไว้นะครับคือกัน
หาที่พักที่นอน
บ่ได้เด้ต้องจะมาปึ๊บปั๊บมานั่งอยู่นี่บ่ได้เด้ต้องมีหม่องรับหม่องนอนเด้มาเบิ่งความสวยงามทั้งที่ต้องลงทุนในจักหน่อย จังจะเห็นครับผมเอกลักษณ์ของมันนะครับเอกลักษณ์ของ วัฒนธรรมทางภาคอีสาน
มาเบิ่งตอนตอนยังมันเป็นยังไง
หาที่จอดรถไปเลย แบบแรก
ปีนี้
ไปเบิ่งอยู่
เข้าใจว่า
ไปเบิ่งปลายทางนี่มันสิบ่เห็นเลย
นะครับ
มาเบิ่งต้นทางนี่ตอน
ปีนี้เข้าใจว่า
ไซ
คนสลายก็ปีกายเนี่ยบ่คิดว่า
แน่นอนแหละครับ
แม่นบ่แต่ละปีมันเพิ่มขึ้นเลยเนาะ
ครับ
เขาก็ว่าอยู่
การแค่ในห้องไง ประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลนะ ยูทูบเบอร์ข่าวสารครับ ไปไกลแล้ว
คันพากันมาหน่อยลุกแล้วพวกผมมุ้ยคุณเบิ่ง
มาดมควันไฟทำกัน
อันนี้เฮ็ดอีหยังเนี่ยอันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
ไม่สนอขัน
โอ้ไม่ขัน นั่นบ่ อุปกรณ์เฮ็ดเนื้อเอานี่ มันต้องใส่ยาง
ใช่ครับ
มันสำคัญเลยเห็นบ่
ครับคือรัดให้มันแน่นยางตะปูลวด
สามอย่างนี่
หมดแล้วสี่แล้วต้องมีค้อนแหละครับกับเรือ มีค้อนตอกมาเลย
อันนี้คือไม้สนอดไม้ขันสนอด
สนอ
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 ขัน
รัดถังรัดไฟเหรอ
ประมาณอยู่60เส้น อันนี้ก็ต้องวัดเด้อครับ คุณภาพมันจะได้ครับนี่ แล้วมันขัดแกะกันเด้ครับนี่ ต้องเฮ็ดมีสูตรมีลายเด้ บ่แม่นเฮ็ดส่ำนี้ก็ได้ บ่แม่นเด้ บ่แม่นทาสีบ้านเด้ เพิ่นจะเอาส่ำคืบนี่ แม่นบ่ ไอ้คันเฮือนี่ครับ ฐานแน่นเด้ครับ
ต้องฝีมือนะ เป๊ะ บ่ได้วัดเลยเด้ครับ เพิ่นเรื่อยเด้อ โอ้ ปานวัดไว้เลย
ถ้ามันตรงกันไปอายเพิ่น
ปานวัดไว้เนาะ
โอ้ คันบ่แน่นก็ขึ้น เรือมันหักเลย
นะครับ คือผู้เฒ่าเจ้าหัวเพิ่นสร้างมานี่ เฮ็ดมานี่ มันแม่นน้อยๆ คันละ ยาวเท่าใดเฮา ยาวเท่าใด
80 เมตรครับ
ความยาวเขาระดับเขาวัดแบบว่าเขามีกำหนดกฎหมายเฮาบ่
แม่น
แม่นครับ
แม่นบ่
ไม่เกินนี่
85 เมตรได้บ่
บ่ได้ครับ บ่ได้
ได้ก็เฮ็ดแค่โครงแค่โครงลายคือฐานได้ ยาวสูง แต่ว่าพวกลายพวกหยัง
ลายเรือลากบ่ไป
มันใหญ่โพด ปีนั้นเคยเฮ็ดหยังนะ 100 เมตรเนาะ
100 เมตร
โอ้ มันสิบ่ใส่สองลำเฮือบ่นี่ลากไป
โอ้ เรือเป็นสิบ
มันใหญ่หลาย
เรือลากออกไป เรือ นรข ลากออกไปให้
เอาครับพี่น้องครับ
ฐานเรือเพิ่นเอา
ขอบคุณครับ ติดตามรับชมครับผม พบกันอีก EP หน้าครับ บ๊ายบาย